สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สอง นะครับ ของโรงเรียนดวงกมลนะครับนะครับ แล้วก็นี่คือ อี พี ที่สองนะครับก็คือตอนที่สองนะครับในการสอนอ่ารายวิชาสังคมนะครับ ในตอนช่วงปิดโควิดนี้นะครับ และตอนท้ายเราก็จะมีการเฉลยแบบฝึกแบบใบงานนะ อันนี้ครูนาทีนะครับ ก็จะมาพูดในหนังสือเรียนนะครับ สอนตามหนังสือเรียนให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้กันนะครับ ไม่เป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้เหมือนว่าขาดเรียนไปไหนนะครับอ่ะคราวนี้ให้นักเรียนนะครับ หยิบหนังสือวิชาสังคมของนักเรียนขึ้นมานะครับนะครับ แต่ของครูใหญ่เนี่ยเป็นนี่เป็นคู่มือครู <laughs> อ่ะลองดูนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เราเรียนรู้เรื่องของแผนที่นะแผนที่มีประโยชน์อย่างไร มีไว้เพื่ออะไร การย่อส่วนลงมาเป็นยังไง แผนที่มีลักษณะอย่างไร แผนที่ประเทศไทยนะครับ ต่อมา ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือเรียนหน้า แปดสิบสี่ นะครับ หนังสือเรียนหน้า แปดสิบสี่ คือเรื่องของรูปถ่าย นี่เรื่องของรูปถ่ายนะครับ เรื่องของรูปถ่ายหน้านี้นะ รูปถ่ายมีความสำคัญนะครับนะ เป็นการถ่ายภาพแล้วเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีมือถือนะครับ มือถือก็กดสามารถกดถ่ายได้นะ เก็บภาพเอาไว้ได้นะครับ ลงคอมลงคอมพิวเตอร์ไว้เก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ลง Facebook นะครับ หรืออัดลง YouTube ก็ได้นะครับอ่ะแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงบทเรียนเรานะครับ คือภาพถ่ายเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็สามารถจะรู้ถึงสภาพแวดล้อมได้อย่างไร ถ้าเราถ่ายใกล้ๆสิ่งของสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ถ่ายใกล้ๆ สมมุติเราถ่ายแผนที่ ถ่ายไปแค่จุดใดจุดหนึ่ง มดมองแค่แผนที่นะ ถ่ายไปจุดใดจุดหนึ่ง โอ้มองไม่ตรงนะครับ ถ่ายไปจุดใดจุดหนึ่ง เราก็จะเห็นแค่ว่า เห็นแค่นั้น ถ้าเรามองเข้าไปใกล้ๆอีก ก็เจาะจงแค่จุดใดจุดหนึ่งเล็กลงไปอีก เล็กลงไปอีก แต่ถ้าถ่ายกว้างๆไปเลย มันก็จะเห็นเต็มๆ เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เช่นในภาพนี้ ในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบห้า นี่ นี่นะครับ หนังสือเรียนหน้า แปดสิบห้า นะครับ คือเป็นให้นักเรียนได้เห็นเลยว่านะครับ ภาพถ่ายลักษณะของพื้นที่นั้นมีลักษณะอย่างไร เป็นแม่น้ำจะเห็นว่าหัวโค้งแม่น้ำหรือแม่น้ำชุมชนอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า มีชุมชนอยู่ตรงไหน แล้วก็ถนนอยู่ตรงไหน ในถนนนะ เขาจะบอกว่าถนน ลากเส้นลงมา ชุมชน แม่น้ำ พื้นที่แหล่งเพาะปลูก นี่นะครับ นี่คือภาพถ่ายนะก็สามารถบอกลักษณะของอ่า ภูมิประเทศได้นะครับภาพถ่ายสามารถบอกว่าพื้นที่นั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ คือเราเก็บเอาไว้ดูได้ด้วยนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ได้ว่าเออตรงนี้นะเป็นจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้นะมองไปตรงนี้นะมองเห็นตรงนี้นะหัวโค้งแม่น้ำหนึ่งโค้งสองโค้งสามโค้งสี่โค้งห้าโค้งอะไรว่ากันไปนะครับมีบ้านหลังนี้มีจุดตรงนี้นะครับสมัยนี้เราก็ง่ายๆนะเข้า Google นะครับ Google Map นะครับหรือพิมพ์ว่า Google แผนที่เนี่ยเขาจะบอกว่าเลยโรงเรียนดวงกมลอยู่ตรงไหนเขาซูมมาให้เป็นโรงเรียนดวงกมลอยู่จุดนี้นะขยายขยายขยายได้เนาะ นะครับ ต่อมา พูดถึง ให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือเรียนหน้าแปดสิบหกนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าแปดสิบหกนะครับ อันนี้คือไหนบอกครูซิคืออะไร บางห้องก็เรียนแล้วเนาะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสนะครับเรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับบางห้องก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ นี่คือรูปลูกโลกลูกโลกลูกโลกนะครับเขาก็จะบอกว่าขั้วโลกเหนืออยู่ไหนขั้วโลกใต้อยู่ตรงไหนนะครับมีความสำคัญก็คือสามารถสามารถย่อได้เลยแผนที่โลกเนาะแผนที่โลกนี่ครูก็มีนะแผนที่โลกว้าวแผนที่โลกนี่คือแผนที่โลก นี่นะแผนที่โลก นะแผนที่โลกก็จะบอกว่านี่คือขั้วโลกเหนือนะนี่คือขั้วโลกใต้นะ ตรงนี้นะอ่า นะครับทะเลสาบทะเลสาบทะเลสาบอยู่แถวไหนนี่คือทะเลสาบ นี่ทะเลสาบคือจุดเล็กๆตรงนี้ นะอ่าแล้วไหนอีกมหาสมุทรมหาสมุทร ส่วนที่เป็นสี ฟ้าฟ้านะครับนะครับแล้วก็ เอ่อ เส้นศูนย์สูตร เส้นสูงสูตร เส้นสูงสูตรคือเส้นแบ่งโลกที่แบ่งครึ่งกัน คือเส้นศูนย์สูตรนะครับ แม่น้ำ แม่น้ำอยู่ไหนแม่น้ำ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 แผนที่ไม่เห็นนะแต่ว่าแผนแผนที่ในของโรงเรียนเราจะเห็นว่าแม่น้ำอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับซึ่งมองเห็นในประเทศไทยก็ได้ เป็นประเทศไทยก็จะเห็นแม่น้ำแผนที่ประเทศไทยก็จะมีบอกว่าแหล่งน้ำนะครับเทือกเขาสูง แผนนี้ไม่บอกว่าประเทศเทือกเขาสูงอยู่ตรงไหน แผนที่นี้ก็จะบอกภาคเหนือเป็นเป็นเทือกเขาสูงมองเห็นได้เหมือนกัน นะครับ ทวีปออสเตรเลียออสเตรเลียออสเตรเลีย มองเห็นไหมอ่ะน่าจะมองเห็นมากๆอ่ะออสเตรเลียในหนังสือเรียนก็มี ออสเตรเลีย นี่อย่างนี้ออสเตรเลีย อยู่แถวขั้วโลกใต้ หนาวขั้วโลกใต้ก็หนาว สภาพอากาศก็จะต่างกันไปของ ของแต่ละพื้นที่นะครับ อืม ต่อไป ในหน้า แปดสิบเจ็ด นะครับ เปิดหน้าเรียนหนังสือเปิดเรียนหน้า แปดสิบเจ็ด เราไปอย่างช้าๆดูนะครับ หนังสือเรียนหน้า แปดสิบเจ็ด นะ นะครับ อู้ มองไม่ค่อยชัดเลย ทำไม ของนักเรียนเป็นอย่างนี้นะ ว่าด้วยความสำคัญของการรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งของ เฮ้ย พูดผิด ลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆ นะ เออ สอนมา อันนี้ลงคลิปมา ปสองนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ครูทีเหนื่อยมากที่สุดนะ ครูจะบอกว่าการอัดวิดีโอเนี่ยมันต้อง ทุกอย่างอ่ะ มันต้องแบบใส่อารมณ์ต้องพูด ต้องคุยตลอดนะครับ การความสำคัญของการเรียนรู้ตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆนะครับ หนึ่งคือรู้ตำแหน่ง รู้ตำแหน่ง รู้ตำแหน่งเป็นยังไง คือรู้ที่ตั้งรู้ตำแหน่งนั่นเองนะครับ สองคือรู้ระยะทางว่าไกลหรือใกล้ขนาดไหนว่าฟิวเจอร์จากโรงเรียนอะ ไกลหรือใกล้มีระยะทางเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปรู้ลักษณะทางกายภาพ ทางกายภาพเนี่ยเป็นพื้น เป็นสะพานโค้ง เป็นสะพานกว่าจะไปฟิวเจอร์ได้นะ ต้องข้ามสะพานนะ จากโรงเรียนต้องข้ามสะพานนะ สะพานมีลักษณะโค้งนะ หรือทิวเขานี่มีเขาลูกนี่มีลักษณะโค้งนะ ทิวเขาแนวยาวอย่างนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะนี่คือลักษณะพื้นผิว นะครับ ต่อไปคือเรียนรู้ทิศ เช่น แผนที่เขาจะบอกเลยว่า เออ นี่ N N นี่คือทิศเหนือขึ้นไป นะ N อ๋อ ไปเดินไปทางทิศเหนือนะ คราวนี้เรามุ่งหน้าไปทางทิศเหนือจะถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ หรือถ้าจะลงไปลงไปใต้นะ ก็ไปคลองคลองคลองสามเนี่ย เราก็จะบอกได้ชี้ทิศบอกได้นะครับ นักเรียนชั้นป สี่ ก็ต้องบอกได้อยู่แล้วเนาะ เพราะนักเรียนครูของครูที่เก่ง ชมตัวเอง ต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่นักเรียนชอบมาก คุณครูก็ทีก็ชอบมากนะครับ คือให้นักเรียนจด สรุป นะครับ ผังสรุป อ่า ผังสาระสำคัญนะครับ หรือผังสรุปนะครับ ในหน้า แปดสิบแปด บางห้องก็จดแล้ว บางห้องก็ยังไม่จดนะครับ แต่ว่ายังต้องมีนะครับ ในหน้า แปดสิบแปด นะครับ วาดรูปให้เหมือนเขานะครับ แล้วก็เขียนให้เหมือนเขา จะเขียนแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยง เขียนแนวไหนก็ได้ครับ เพราะเราเด็กแนวนะ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะมาเฉลยละ เฉลยหรือสอนใบการทำใบงานนะ ที่มอบให้ไปนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูใบงานนะครับ นักเรียนดูใบงานกันนะ พยายามทำที่ดีที่สุดนะ อาจจะเห็นหลอดไฟบ้าง <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือที่ชั้นวางโน้ตเพลงนะ คุณครูก็พยายามที่มากับโน้ตบุ๊กนะ อันนี้ใบงานแรกนะครับ ใบงานแรกเรื่องของแผนที่ นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับว่าทำอย่างไร ต่อไปนะครับ ใบงานที่สองนะครับ คุณครูเห็นว่าช่วงนี้ อากาศหนาวนะครับ ก็เลยเอาเรื่องของอากาศหนาวขึ้นมาทำก่อน เรื่องของภูมิอากาศนะครับ เอามาทำก่อนนะ ช่วงนี้มีอากาศหนาวเย็นสบายบ้างนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่านักเรียนน่ะ ชอบอากาศแบบไหน ให้นักเรียนนะครับ ถ้าจะดูข้อมูลนะ ถ้าจะดูข้อมูลให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนนะ หนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบครับ เรื่องของฤดูกาล ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่คือประมาณนี้นะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นี่ประมาณนี้ นะครับ ว่านักเรียนชอบอากาศแบบไหน ชอบฤดูไหน นะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวในช่วงของเดือนธันวานะ นักเรียนก็วาดภาพไป ว่านักเรียนชอบฤดูไหนเสร็จอ่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ ต่อไป นะครับ ให้นักเรียนชอบฤดูกาลใดเขียนไปว่าชอบฤดูสมมติชอบฤดูหนาว เพราะ อะไรนักเรียนถึงชอบฤดูกาล ฤดูหนาวฤดูหนาวมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งอากาศเย็นสบายสองไม่ร้อนนะครับ สาม เป็นช่วงที่ มีได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ภูเขา นะมีอากาศเย็นนะครับ นะเป็นช่วงที่ ไม่ต้องเปิดแอร์ประหยัดพลังงานเป็นต้นนะครับ หมดนะเห็นไหมจบแล้วใบงานนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรื่องตรงนี้ ครับถ้านักเรียนดูไม่ทันนะถ้านักเรียนดูไม่ทันดูใบงานไม่ทันดู คลิปไม่ทันนักเรียนก็ดูกอหรือย้อนหลังได้นะครับ ส่วน ส่วนเรื่องของใบงานนะครับนักเรียนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่เรื่องของสมุดจดนักเรียนควรทำนะครับเพราะว่าจะเป็นการเก็บคะแนนไปด้วยนะครับนะในช่วงนี้นะเป็นการเรียนการสอนไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิป อี พี ที่ สองนะครับ ของชั้นประถมปีที่สองนะครับก็ขอให้นักเรียนชั้นป สอง ของโรงเรียนดวงกมลนะครับ มีความสุขนะในการอยู่บ้านนะครับแล้วก็ ใส่แมสถ้าออกไปนอกใส่แมสนะครับ แล้วก็พ่นมือด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ดีที่สุดไม่ต้องออกไปไหนเลย น่ากลัว จริงๆ เด็กเล็กๆนักเรียนน่ากลัวนะครับ อยู่อยู่บ้านดีที่สุดนะครับนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ประมาณศุกร์หน้าหรือจันทร์หน้าติดตามคุณครูประจำชั้นนะครับ ว่าจะให้มารับใบงานเพิ่มได้เมื่อไหร่นะครับ คุณครูก็จะถ้ารับใบงานปุ๊บคุณครูจะทิ้งระยะอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้นักเรียนได้ทำใบงานก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอ่อลงคลิป เพื่อที่เฉลยเพื่อที่จะสอนนะครับและต่อเนื่องกันนะครับ วันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะบอกเลยว่าคิดถึงนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนเลยนะครับ คิดถึงมากด้วยนะครับ ก็อยากให้โลกนี้มันหายจากโลกของเราไปไวๆแล้วได้เจอกันนะครับและได้มาทำการเรียนการสอนอย่างปกตินะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ Love you love you.